การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกนอเด่นนะสานต่อนโยบายส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคม ซี เอส อาร์ ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สนับสนุนการจัดคอนเสิร์ตการกุศล คุณชาย The Concert Song List by โกสิยพงษ์เพื่อระดมทุนสมทบทุนสร้างโครงการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งใหม่เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีภายใต้แนวคิดคำว่าให้ไม่สิ้นสุด และสานต่อแคมเปญ Going Together in Harmony เพื่อส่งมอบโอกาสสุขภาพที่ดีให้แก่คนไทยทุกคนอีกด้วยเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวการจัดคอนเสิร์ตครบรอบ หกสิบ ปีรามาธิบดีนะครับ สี่คุณชายโดยคุณบอยโกสิยพงษ์ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ คือทางการนิคมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ที่ให้ความสนับสนุนความอนุเคราะห์กับทางโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ในการสนับสนุนกิจการคอนเสิร์ตครั้งนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณประชาชนทุกคนส่วนราชการแล้วก็ภาคเอกชนอื่นๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนทั้งคณะแพทยศาสตร์และมูลนิธิมาโดยตลอดนะครับ จริงๆการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยดูแลอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับ จริงๆรามาธิบดีก็มี อีกหนึ่งแคมปัสอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ เราก็เริ่มศึกษาทางด้านเข้าไปดูผลกระทบในสังคมของสมุทรปราการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะ เรื่องโรงงานอุตสาหกรรม เรื่องอาชีวอนามัยนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเข้าไป ก็หวังว่าเรากับการนิคมอุตสาหกรรมจะมีความร่วมมือกันในอนาคตนะครับ เพราะจริงๆกระทรวงอุตสาหกรรมกับรามาธิบดีก็เพื่อนบ้านนะครับ ข้ามถนนก็ถึงนะครับ ดังนั้นต่อจากนี้ไปถ้ารามาธิบดีสามารถช่วยเหลือทางการนิคมอุตสาหกรรมในการช่วยพัฒนาอุตสาหกรรม แล้วก็โดยเฉพาะทางด้านสุขภาพนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมมือและให้ความช่วยเหลือครับ
ตามที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็มีนโยบายที่จะเราเองเนี่ยส่งเสริมภาคอุตสาหกรรม แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ต้องใช้แรงงานนะฮะใช้คนงานที่จะ ช่วยภาคอุตสาหกรรม ถ้าคนงานแรงงานที่อยู่ในประเทศเรามีสุขภาพดี มีสุขภาพจิตดี สุขภาพกายดีนะครับ ก็จะทำให้ พัฒนาด้านอุตสาหกรรมได้อย่างดีนะครับ ก็เลย ไปเห็นหน้าทางรามาเนี่ยจะจัดกิจกรรมทางการนิคมก็อยากไปร่วมด้วยเพื่อที่จะพัฒนาสุขภาพพัฒนา ทั้งกายทั้งใจของ คนงานแรงงานในภาคอุตสาหกรรมนะฮะเราก็คงต้องมีโครงการที่จะร่วมมือกับรามาอีกหลายอย่างที่จะให้ทางคุณหมอเข้ามาช่วยดูแลด้านสุขภาพด้านจิตใจของคนงานในภาคอุตสาหกรรม
ต้องก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทางโรงพยาบาลรามานะคะที่เลือกกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะเป็นพันธมิตรหลักในการจัดงานในครั้งนี้ต้องบอกว่าท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านปลัดกระทรวงท่านผู้ว่าการนิคมแห่งประเทศไทย รวมทั้งพนักงานกระทรวงอุตสาหกรรมทุกๆท่านนะคะเต็มใจแล้วก็นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะที่เรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้กับทางโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะได้มีอาคารที่ทันสมัยและรองรับผู้ป่วยได้อย่าง เพียงพอนะคะแล้วก็ขอ ส่งกำลังใจให้คุณหมอนะคะที่ทำงานอย่างหนักนะคะทำให้คนคนไทยทุกคนนะคะมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ในฝั่งของเราก็จะเป็นในเรื่องเอ่อของการ ถ่ายทอดศิลปะผ่านเสียงร้องนะครับ เพื่อให้มอบความสุขให้ทุกคนเพื่อมาช่วยเหลือในเรื่องการสร้างอาคาร แล้วก็จะได้ประโยชน์กับประชาชนมากๆนะครับสำหรับคนป่วย จำนวนมาก ดีใจครับที่ได้เป็น ส่วนร่วมหนึ่งในศิลปินที่อ่าถูกเชิญชวนมาได้ทำความ มีประโยชน์ตรงนี้ <laughs> ครับผม
ค่ะ ก็ฝากคอนเสิร์ตคุณชาย The Concert ด้วยละกันค่ะ จริงๆจะมีพระเอกอย่างคุณเจมส์จิรายุนะคะ คุณเต้ยจรินพร พี่โต้งเหน่งรัตเกล้าอมรดิตนะคะ คุณนพพรชำนิ แล้วก็มีพี่ก้องสหรัฐ คุณตู่ภพธรด้วย ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่ามาซื้อตั๋วคอนเสิร์ตอันนี้
จำแม่นมาก
แล้วก็ได้ใบเสร็จลดหย่อนภาษีสองเท่านะคะ รวมถึงว่าอย่าให้ขายหน้าเลยนะ แฟนคลับทุกคนขอบัตรแบบโซเอาด้วยนะคะ
อือหือ
คะสิบหก สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ที่พารากอนฮอลล์ค่ะ